ครับ นี่ก็เป็นครั้งแรกของแอดมินนะครับผม ที่ได้เข้าไปกราบ นมัสการหรือว่ากราบไหว้ องค์รูปเหมือนจำลองนะครับผม หลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทนะครับที่ สำนักอุทยานหรือว่าสำนักสงฆ์แกเปะนะครับผม อำเภอเมืองกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องครับ ครับก็ถือว่ามีโอกาสได้ไปเป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับพี่น้อง ครับก็ไปพร้อมกับ แม่บ้านนะครับผมไปพร้อมกับแม่บ้านและคุณยายนะครับไปด้วยกัน ก็ได้ไปเข้าไปกราบไหว้ ใกล้ๆกับ องค์หลวงปู่แล้วครับได้เข้าไปกราบไหว้องค์หลวงปู่ก็ถือว่าเป็นบุญวาสนาของ ตัว ข้าพเจ้าเองนะครับผมไปขอพร กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในธรรมอุทยานบ้านแกเปะนะครับ ซึ่งก็ห่างจาก จังหวัดขอนแก่นไปก็ ประมาณ 70 โลได้นะครับพี่น้องครับ ครับก็ถือว่าเป็นบุญวาสนา ของแอดมินนะครับพี่น้องครับ ครับที่เห็นอยู่นี้ก็คือ สมเด็จยกฐานะเจ้าสัวนะครับพี่น้องซึ่ง หลวงปู่ท่านก็ได้เมตตา เขียนยันนะครับเขียนยัน ไว้บนองค์สมเด็จรุ่นนี้นะครับพี่น้องครับ ครับท่านก็ได้เมตตานะครับผมเมตตาให้เลขเด็ดมาในงวดวันที่1กันยายนพรุ่งนี้นะครับพี่น้องครับ1กันยายน68ล่าสุดนะครับพี่เพื่อน ครับก็ลองเสี่ยงทายกันเอานะครับ ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับพี่น้องครับ ครับก็ลองดูนะครับผม นะครับลองเสี่ยงทายดูนะครับลองเสี่ยงดวงดูนะครับพี่น้อง นะครับ นี่ก็เป็น หุ่นขี้ผึ้งนะครับผม รูปเหมือนองค์หลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท ซึ่งประดิษฐานไว้ใน ธรรมอุทยาน นะครับผมบ้านแจเปะ หรือว่าสำนักสงฆ์บ้านแจเปะนะครับผม เชียงเครือกาฬสินธุ์ นะครับพี่น้องครับ สาธุสาธุ ท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟัง EP นี้ก็ขอให้ได้ โชคดีมีโชคกันทุกคนทุกท่าน นะครับพี่น้องวันพรุ่งนี้ก็เป็นวันตัดสินแล้วนะครับ <laughs> ว่า ท่านใดจะโชคดีมั่งนะครับพี่ๆเพื่อน ส่วนตัวแอดเองก็ จะเล่นพอเพลาๆนะครับพี่น้องครับ เราก็ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับพี่น้องดวงใครดวงมันดวงใครดวงท่าน แล้วแต่บุญวาสนาจะนำพาไปในทิศทางใด นะครับพี่ๆเพื่อนครับ เศรษฐกิจบ้านเราก็ไม่ดีเราก็พึ่งพา สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่แหละครับ เผื่อเราจะมีโชคกับเขามั่งนะครับแต่ขอย้ำนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมถ้าจะเสี่ยงโชคจริงๆก็ขอให้ ซื้อ ฉลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับสลากกินแบ่งของรัฐบาล จะดีที่สุดนะครับพี่ๆเพื่อน ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปเล่นนะครับหวยใต้ดินนะครับพี่น้องครับครับเอาละครับสุดท้ายขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงปกปักรักษาพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟัง EP นี้ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญพบกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ